เนื่องในโอกาสที่วันนี้เป็นวันสิ้นปีแล้วครับของปี 2023 ผมก็จะมาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยรับชมรับฟังช่อง Julong Channel มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไคจู Universe Stop Motion รีวิวของเล่นหรืออะไรต่างๆนานาในปีนี้เนี่ย หรือไม่ก็อีกมากมายนะครับ แต่ก็ผมอยากจะบอกว่า ปีหน้านะครับ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ให้มันดีขึ้น พยายามจะลดปริมาณให้น้อยลงนะครับ แล้วก็เน้นกับคุณภาพมากขึ้นนะครับ พยายามโฟกัสจากคอนเทนต์ในคอนเทนต์หนึ่งก่อนนะครับ ลองเอาโปรเจกต์นี้ให้เสร็จก่อน ค่อยไปทำโปรเจกต์นู้นนะครับ ก็ผมจะไม่ทำเหมือนตอนปี 2022 นะครับ ตอนนั้นเป็นแบบโอ้โห ขาลงของ Julong Channel มาก เพราะว่า คือ ผมทำคอนเทนต์มั่วซั่วไปหมดเลยครับ ตอนนั้นอะแบบ เปลี่ยนไปทำอันนี้บ้าง เปลี่ยนมาทำอันนู้นบ้าง เปลี่ยนมาทำอันนี้บ้าง จนแบบคนดูเริ่มจะออกห่างจากช่องผมแล้วนะครับ มีแต่ไคจู Universe นี่แหละครับ ที่คอยแบบ อุ้มผมเอาไว้เนี่ย ไม่ให้แบบ เข้าสู่จุดตกต่ำนะครับ ก็ต้องขอบคุณไคจู Universe มาก ส่วนปีหน้านะครับผมก็จะโฟกัสกับโปรเจกต์หลักนะครับ ก็จะมีทั้ง Blox Fruits ไคจู Universe แล้วก็จะมีเบสบอลบ้าง หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็อันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาในช่องผมแล้วนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับในปี 2024 นี้ บอกเลยว่าผมจะถึง 1,000 sub นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ ถ้า 1,000 sub ผมว่าผมจะลองเล่นแบบ map ผีดูนะครับ แบบ The Mimic อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากเห็นนะครับ ก็อย่าลืมกด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับตรงนี้สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วย บ๊ายบาย